ตัวอย่างการคีย์เชนะคะ เราก็มาเลือกกลุ่มสถาบันมราชภัฏแล้วก็มราชภัฏอุดรธานี ผู้ใช้งานอันนี้ให้ไป search ดูในกลุ่มเรานะคะ เลือก BC นะคะ เป็นผู้คีย์กดเข้าสู่ระบบ จะเจอหน้านี้เสร็จแล้วให้เรามาเลือกตัวนี้นะคะ <coughs> ก็คือ select ทีนี้ก็ให้ไปตัวข้อมูลทั่วไปอ่ะ ก็คือให้เราไปเลือกว่าเราทำในเรื่องของอะไร แล้วเราก็คีย์ในเรื่องของอันนั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ข้อมูลทั่วไปหมวดที่ 1 input เนาะ อาจารย์ประจำหลักสูตร ดึงข้อมูลจากปีที่ผ่านมา ขอดึงเลยนะคะ หลังจากที่เราดึงข้อมูลจากปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ด้านล่างอาจารย์ประจำหลักสูตรนะ รอบปีสิ้นประเมิน แล้วก็เลือกจากข้างบนนะคะ แล้วเราก็บันทึกไปเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตร มันก็จะก๊อปมาให้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลประจำหลักสูตร ในอาจารย์ประจำหลักสูตรก็เสร็จไปแล้ว ต่อมาข้อมูลของผู้สอน ก็ดึงข้อมูลจากปีที่ผ่านมา ถ้ามันมีปุ่มนี้ก็ใช้เลยนะคะ ครบไหม เพิ่มพี่บีเข้าไปนะคะ พิมพ์ชื่อแล้วกด enter นะคะ เลือกชนาภาบุตรเพลง กด close กดเพิ่ม complete ชื่อพี่บีก็มาแล้วค่ะ ต่อมาสถานที่จัดการเรียนการสอน เพิ่ม แล้วก็พิมพ์คณะวิทยาการจัดการ กดอัปเดต ประเมินตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 นะคะ เกณฑ์การประเมิน บันทึกผลการดำเนินงาน เราก็ติ๊กว่าผ่าน ผลการดำเนินงานก็คือไปก๊อปใน Word มานะคะ เดี๋ยวขอเปิด Word ที่แชร์ให้นะคะ เปิดมาเสร็จ คลิกที่ View นะคะ แล้วก็ Navigation ตัว 1.1 นะคะ ย้อนกลับมาดูที่ คีย์เช ของเรา ผลการดำเนินงานให้มาใส่ตรงนี้ แล้วก็รายการหลักฐาน ก๊อปเลยค่ะ เราก็ไปวางนะคะ ส่วนรายการหลักฐาน ถ้าเรามีลิงก์อะไรเราก็เอาไปใส่ได้เลยนะคะ รายการหลักฐานอย่างเช่นเราพิมพ์ว่าเว็บไซต์คณะเราก็ได้นะคะ กดอัปเดตเลยค่ะ ผ่านผ่านผ่านแล้วนะคะ ในองค์แรก ก็มา refresh ใหม่ อันแรกมันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วใช่ไหม ขอย่อ มาอันที่สองบันทึกผลการดำเนินงาน อันที่สองก็ผ่าน ในเรื่องของอาจารย์ประจำหลักสูตรปริญญาโทแล้วก็ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไม่น้อยกว่า2คนใช่ไหม เราก็ไป ก๊อปในเรื่องของ ตัวนี้ มาใส่ กดบันทึกเลยก็ได้ค่ะ อันที่3ผลการดำเนินงาน ไม่น้อยกว่า5คน ก็ก๊อปอันเดิมก็ได้นะคะ กดผ่านแล้วกดอัปเดต ขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วนะคะ แล้วมาดูรายงานผลการดำเนินงาน อันนี้ถ้าเกิดว่าอันที่1คีย์เสร็จแล้วเนาะ หลังจากคีย์หมวดที่1เสร็จไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราคีย์หมวดที่1เสร็จไปแล้ว ตัวบ่งชี้ 1.1 เราคีย์แล้วมันขึ้นเครื่องหมายถูกตัวนี้แล้วใช่ไหม ให้เรามาเช็คต่อตัวเนี้ย ตัวรายงานผลแล้วก็ส่งรายงาน ให้มาดูว่ามันขึ้นเครื่องหมายถูกหรือยังนะคะ ในกลุ่มที่ 1.1 อ่ะ มันขึ้นเครื่องหมายถูกยัง ถ้าเกิดเช็คว่ามันขึ้นแล้วแสดงว่าเราผ่านแล้วนะคะ แสดงว่าเราคีย์เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำอย่างนี้แต่ละองค์มันก็จะขึ้นนะคะ ว่าใครคีย์แล้วนะคะ